มี ความคิด แบบเข้าใจคนอื่นเยอะขึ้น รู้จักแบบเป็นคนให้คนอื่น เมื่อก่อน ไม่ขนาดเนี้ย
รักผมลุกขึ้นมาเฮ้เฮ้ขาแดงขาร็อกลุกขึ้นมา บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งบอกฉันบอกรักเธอ อยากได้กี่ครั้งและกอดหมดคืนนี้
เมื่อออกจากเวทีเดอะสตาร์ภาระที่หนุ่มคนนี้เคยแบกไว้ก็หายไป คุณแม่ของเขาก็กลับมามีบ้านอีกครั้ง ด้วยสองมือสองขา และหัวใจที่รักในการเต้น
ถ้าไม่ผ่านจุดนั้นมาก่อนมันก็คงไม่มีวันนี้แน่นอน แต่ก็ เรื่องเต้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้ววันนี้มันก็แบบ เป็นตัวผมจริงๆที่ทุกคนแบบ หลายๆคนรู้จักว่านึกถึงผมก็ต้องนึกถึงการเต้นอะไรเงี้ย ก็ มัน เขาเรียกว่าไง <laughs> เป็นคู่ชีวิตเป็นขาอีกข้างหนึ่งที่แบบขาดไม่ได้เลย แล้วก็ ส่วนขาอีกข้างหนึ่งก็คงเป็นครอบครัว ขอบคุณ พ่อแม่ขอบคุณทุกคน ขอบคุณ แฟนคลับที่แบบ ที่ ไม่รู้ว่า ทำไมรักกันขนาดนี้ เห็นทุกคน ยิ้มทุกครั้งที่เจอกันอะไรเงี้ย คำนี้พูดบ่อย แต่มีความหมายมากขึ้นทุกครั้ง รักทุกคนมากๆ
ช่วงหน้าครับกับการจับคู่ของ Prince and Princess of Dance อย่างฮั่นและแกรนด์ ซึ่งทั้งสองคนนี้ครับจะสร้างปรากฏการณ์อะไรให้กับวงการเพลงแดนซ์บ้างเราบ้างพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ และในครั้งนี้ครับวงการเพลงแดนซ์ของเมืองไทยครับกำลังจะเกิดปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นมาอีกครั้งกับโปรเจกต์ Live2Dance ของแกรนด์และฮั่นครับ ซึ่งโปรเจกต์ในครั้งนี้จะมีที่มาอย่างไร และเบื้องหลังการทำงานของพวกเขาจะแดนซ์กันกระจายขนาดไหนเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
คอนเซปต์ของอัลบั้มนี้ก็คือ จะมีทั้งเพลงที่ร่วมกันร้อง แล้วก็เพลงเดี่ยวของแต่ละคนนะครับ ซึ่งเพลงเดี่ยวเนี่ยก็จะเป็น character ของแต่ละคนชัดเจนมาก ส่วนเพลงที่ร่วมกันร้องเนี่ยก็จะเป็นเพลงฮิตในอดีต ซึ่ง จะสร้างสีสันจะมีการ battle จะมีการเต้นไปพร้อมกัน หรือว่าจะเป็นการส่งเสริมกันในท่าทางต่างๆ ซึ่งมันไม่สามารถจะทำคนเดียวได้
การเลือกเพลงเนี่ยน้องๆเขาก็มีส่วนกันสูงมากอยู่แล้ว ทั้งฮั่นทั้งแกรนเนี่ยได้คุยกับผมได้คุยกับทีมงานตลอด ยกตัวอย่างนะครับ เพลงก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ เพลงเนี้ยในเวอร์ชั่นของพี่เจคือพี่เจร้องเป็นเสียงหลัก เป็นเสียง main แล้วก็จะมีเสียงคอรัส เข้ามาร้องตอบโต้กัน ซึ่งมันเห็นภาพที่ชัดเจนมากๆที่จะทำให้เพลงเป็นเพลงคู่ ให้ฮั่นร้องในท่อนของพี่เจ แล้วแกรนร้องในท่อนของผู้หญิง
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ อยู่ในภาวะ ที่ว่างเปล่าอยู่กับความเหงาที่ฉันไม่คุ้นเคย
เพลงภาวะว่างเปล่าของฮั่นนะฮะเกิดจากการ รวมตัวของระหว่างโดมฮั่น แกงส้มพี่เอสี่คนเอามารวมกันทุกอย่างโดยที่ ใช้เวลาในการทำงานประมาณแค่3วันนะฮะพี่ทำ beat ขึ้นมาก่อน แล้วที่ beat ที่ฮั่นเขาเป็นแดนเซอร์มาก่อนเขาก็รู้สึกว่า beat เนี้ยเขาสามารถโยกได้
เพลงนี้ผมแต่งเนื้อร้องเอง พยายามคิดออกมาให้ ได้ดีที่สุด เอาชีวิตจริงของตัวเองนะครับมาแต่งเป็นเพลง แล้วก็ ผมคิดว่า หลายๆคนคงเคยผ่านจุดนี้มา
แกรนเพลงตื่นได้แล้วครับเพลงนี้มันจะมีความเป็นลักษณะ ผู้หญิงทันสมัย
เรียกว่าเป็นเพลงที่อยากจะภูมิใจนำเสนอมากจริงๆในเรื่องของแนวเพลงในเรื่องของท่าเต้นต่างๆ
เราอยากเปลี่ยน สีของฮั่นและแกนให้มีเสน่ห์เย้ายวนแล้วกัน ซึ่งเพลงทั้งสองเพลงพอว่างเปล่ากับ Wake Up เนี่ยมันถูกสร้างมาให้มันแบบประสานกันได้ดีท่าเต้นมันถูกคิดมาใส่ร่วมกันได้ทั้งสองเพลง
ในเพลงโอโอยเนี่ยจะมีการแบบ แกงจะมีตีลังกากลับหลังด้วยนะคะ หลายๆคนที่ดูก็อู้ตกใจ นะคะ แล้วก็หรือว่าจะมีการแบบฉีกขาขึ้นบนอากาศแล้วยกหรือว่าอย่างพี่ฮั่นก็จะมีแบบว่าโหนตัวลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นอะไรที่แตกต่างนะคะ ได้เห็นศักยภาพของเราในแบบที่มันแตกต่างออกไปจากเดิมจริงๆ
ธรรมดาไม่ได้แล้ว <laughs> สองคนนี้ถูกไหมมันก็ ความผาดโผนมันก็คือเหมือนเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเนอะพอแบบเราทำความท้าทายอะไรออกไปในผลงานคนดูก็อยากจะติดตามเนี้ยค่ะ
และอีกหนึ่งปาร์ตี้ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า Live2Dance Party จะร้อนระอุและเต้นกันมันกระจายขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยครับ
Live2Dance Party คอนเสิร์ตของผมกับน้องแกรนก็ต้องบอกว่าพยายาม เขาเรียกว่าไม่พยายามดีกว่าจะหาสิ่งที่เป็นผมกับน้องแกรนเนี่ยที่จัดเต็มออกมาให้ทุกคนได้สนุกแน่นอน
มันเป็นงานใหญ่สำหรับเราจริงๆ เราจะทุ่มเททำให้ได้อย่างเต็มที่ที่สุดสำหรับเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในการเปิดตัวอัลบั้ม Live2Dance นะคะ
ในคอนเสิร์ตนี้ไม่ต้องกลัวว่าไปแล้วจะเงียบเหงาแน่นอน มีเพลงใหม่เพลงที่เคยฟังและยังไม่เคยฟังจากอัลบั้มนี้ จะได้ฟังกันในคอนเสิร์ตนี้เป็นที่แรกนะครับ
แล้วก็จะได้เห็นใน มุม solo part เงี้ยของแกนเซ็กซี่ยังไงของฮั่นแบบเซ็กซี่แบบไหน
มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบ ต้องทำให้เขาสนุกต้องทำให้เขามีความสุขต้องทำให้เขามันไปกับเรา
ค่ะแล้วก็อยากจะมอบ อัลบั้มนี้นะคะเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับหลายๆคนนะคะที่รอคอยอยากจะเห็นเรามีผลงานร่วมกันวันนี้เนี่ย เราได้มีผลงานร่วมกันจริงๆแล้วนะคะก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามในผลงานของแกรนและพี่ฮั่นมาตลอดนะคะยังไงก็ต้องขอฝากด้วยแล้วกันนะคะกับอัลบั้ม Live2Dance ค่ะ
กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอกว่าเรารักกันทำได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้
แกรนด์ธัญรสและฮั่นอิสริยะถือเป็นหนุ่มสาวเท้าไฟที่ไม่เคยหยุดเดินตามความฝันด้วยความมุ่งมั่นและความรักที่อยู่เต็มหัวใจครับจนประสบความสำเร็จเป็นดาวที่วงการบันเทิงต้องจับตามองและถือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ด้วยครับท่านผู้ชมสามารถติดชมรายการหรือร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ครับโดยนำเสนอเรื่องราวในวงการบันเทิงที่ท่านผู้ชมอยากจะรู้โดยส่งมาได้ที่ Facebook ของทางรายการเรื่องของเรื่องครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันได้ใหม่ครับในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้หลังละครดีๆช่อง 5 ครับเรื่องของเรื่องทำให้คุณรู้